ควยเฮียโย อ่ากูมาแบบว่าใส่สะอาดพวกมึงแม่งยังหาหาไม่ยังหากระดาษโถยควยพวกที่แม่งเป็นแม่งเป็นประสาทอ้อพวกมึงก็ยังกากไปสัตว์แม่มึงก็เลยหาน้ำมาอาบไงสัตว์พวกมึงก็มีแต่บาปไงสัตว์กูก็เลยให้มากราบไงสัตว์แม่มึงโดนกูสาบไง สัตว์มึงเอาไงไอสัตว์จีนเดี๋ยวมึงทำไรเดี๋ยวมึงก็โดนตีนโถไอ้บ้า อ้อกูให้กะหรี่เลยพันห้าสัตว์ แต่มึงก็ไม่เลิกบ้า อ้อกูแนะนำให้ไปบนกับศาลไว้ว่ามึงจะเลิกบ้าแต่สุดท้ายไม่มีใครมาเห็นค่ามึงเดี๋ยวมึงก็โดนกูตามล่า อ้อกูแนะนำให้ไปตายนะหมักบ้า ควยเหอะไอสัตว์แม่กระจอกไปสัตว์พวกมึงก็ถลอกในแม่มึงเดี๋ยวแม่มึงก็ตายไปควยเถอะไอสัตว์ควยเหอะเหี้ย อ้อ yeah ควย สัตว์ โย มึงเอาไงไอ้ควยสัตว์มึงจะเข้ามาหรือมึงไม่จะเข้ายาสัตว์ควยไอ้เหี้ยพวกแม่งที่แม่งติดยาสัตว์ควรจะเลิกบ้านนะคนดีสัตว์เดี๋ยวมึงก็ไม่มีควยสัตว์แม่มึงก็ยังไม่รวยควยเหี้ยโย แมน โบกโบก